ลูกรู้ไหมว่าความรักเนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่ พ่อกูดูไอรอนแมนมาแน่เลย สามพันป่ะพ่อเพชรเพชรเพชรสามหมื่นล้านต่างหากเล่า เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเนื้อเรื่องที่มีชื่อว่าฟาร์มของหมิวหมิวมีฟาร์มที่น่าอัศจรรย์และเต็มไปด้วยพืชและสัตว์ต่างๆมาช่วยหมิวดูแลฟาร์มและสัตว์ที่น่ารักของเธอกันเถอะ
Okay.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟาร์มของหมิวปลุกหมิวขึ้นมาเริ่มต้นวันใหม่ปลุกหมิวเหรอหลักฐานมันชัดเจนอยู่แล้วนี่ มีอะไรซ่อนอยู่หลังภูเขา นึกว่าผ่านแล้วเชียร์ยังไม่ผ่านอีกเหรอที่นอนไก่เหรอที่นอนไก่ให้เอาไว้ทำอะไร เขย่ารอบนี้ไม่ใช่การเขย่าอย่างนั้นเหรอ อ่ะเปิดหน้าต่างไก่และสุนัขกำลังหิวฉันเห็นนะมันชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยว่ามีกระดูกอยู่ด้านบนเอาให้สุนัขกินก่อนเสร็จแล้วไก่น่าจะกินข้าวโพด อ่ะ มันง่ายจริงๆนะเนี่ย จงหาไก่ทั้งหมดไก่ทั้งหมดหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวเช้านี้อากาศหนาวหมิวอยากได้ความอบอุ่นขนของแกน่ะต้องเสร็จฉันแล้วแหละเออเหมือนว่าจะลากขนมาเลยไม่ได้ นี่ไงในกล่องมีกรรไกรอยู่ตัดเงียบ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 เอามาให้หมดเลยเอามาให้หมดเลยอย่าเหลือ ได้สี่อันนะเอามารวมกันหรือเปล่า รวมกันไม่ใช่ว่ะอะไรก็ไม่รู้ถ่าน ถ่านไฟอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมีกล่องไม้ขีดด้วยเนี่ยผมว่าน่าจะใช่นะ เอา ให้ทำอะไรอ่ะมีเทียนผมว่าเอาขนแกะมาจุดไฟ ไม่ใช่เอามารวมกัน เออหรือว่าถูหมิวถูตัวหมิวสัมผัสตัวหมิวให้เยอะๆให้ตัวหมิวอบอุ่นให้กายเราเชื่อมกันเหมือนว่าจะตัดขนเพิ่มแล้วก็ไม่มีอะไรเอากรรไกรมาตัดแถวนี้ดูไม่เกิดอะไรตัดเสื้อผ้าหมิวผมว่าก้อนดำๆน่าจะเป็นถ่านนั่นแหละแต่ว่าจุดไฟแล้วไม่เกิดอะไรให้ทำอะไรวะเฮ้ยนี่ผมงงจริงนะเนี่ยหรือว่าเอาขนแกะมาใส่ตัวหมิวอ่ะใช่ใช่ใช่ ใช่ นี่ไง อันอื่นเนี่ยเป็นตัวหลอกมีอาหารไม่พอสำหรับวัวมีอาหารไม่พอสำหรับวัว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 อะทำอะไรอะเหมือนว่ามันจะขยับได้นะเอาคาดเนี่ยมาทำอะไรจิ้มวัวจิ้มวัวก็ไม่เกิดอะไรจิ้มหมิวก็ไม่เกิดอะไรฆ่าวัวสองตัวแล้วก็จะเหลืออาหารสำหรับหนึ่งตัวอะ ผมว่าแล้วเชียวว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนว่ามันจะขยับกองฟางได้ช่วยหมิวปลูกดอกไม้หน่อยเห็นต้นอ่อนสามต้นแล้วแต่เหมือนว่าหัวบิดก๊อกน้ำเนี่ยจะหายไปเจอแล้ว อ่ะ ยังไม่จบเหรอ <laughs> ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ไม่อาจรอดพ้นจากสายตาผมไปได้หรอก อ่าเจ้าวัวนอนหลับทับอะไรไปทั่วมาทำแฮมเบอร์เกอร์มื้อเที่ยงกันเถอะในการจะทำแฮมเบอร์เกอร์จะต้องใช้ขนมปังหยิบมาก่อนเอาอ๋อนี่ไง เอาเนี้ยเป็นฐานก่อนแล้วก็ชีสอันนี้อันนี้แล้วก็โปะด้วยด้านบนเรียบร้อยด้วยพลังแห่งคนดี เยี่ยมหมิวอยากให้ดอกไม้พวกนี้บาน น่าจะเกี่ยวกับผึ้ง เอาผึ้งเนี่ยเดี๋ยวมาตรงนี้ล่อล่ออ่าประมาณนี้แล้วก็มาตรงนี้นะ อ่าใช้ผึ้งเนี่ยเป็นตัวผสมพันธุ์เว้ยไม่ไม่ใช่เรื่องผึ้งน้อยหัวใจบักนะอย่าคิดว่าหมิวจะเป็นเพื่อนที่ดีกับผึ้งได้ บอกแล้วไงว่าคนกับผึ้งเนี่ยเป็นเพื่อนกันไม่ได้ฉันคงต้องไล่แกไปแล้วแหละเอาน้ำมาทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวคว่ำคว่ำจอคว่ำโทรศัพท์แป๊บหนึ่งไม่ได้กะว่าจะเทน้ำแล้วเอาแก้วเนี่ยครอบผึ้ง อืมเดี๋ยวเปิดกล่องเครื่องมือสิเออนี่จะเล่นของโหดขนาดนี้เลยเหรอ ทำอะไรไม่ได้นะ เลื่อยเลื่อยแล้วได้เหรอ โหถ้าหมิวไม่ใช่อัจฉริยะแล้วนี่หมิวคืออะไรเนี่ยยอมลงทุนเลื่อยโต๊ะเพื่อไล่ผึ้งเลยพาลูกสัตว์กลับไปหาแม่ทีมันมีหนึ่งตัวไม่เข้าพวกนี่นะทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีสวิตช์อยู่ด้านล่างตรงลูกแกะเนี่ย เปิดสอง เอ้า ผมเปิดอันแรกทำไมอันกลางร่วงวะแล้วถ้าเกิดว่าเปิดอันกลางเปิดอันกลางจะเป็นอันริมร่วงดังนั้นเปิดอันที่สามปั๊บปั๊บ อ่าดีนะที่ความจำเราเป็นเลิศช่วยหมิวเก็บแอปเปิลหน่อยง่ายมากเลยทุกคนเขย่า มุกคลาสสิกหากินไม่ได้แล้วเหรอดอกไม้เหมือนว่าดอกไม้จะขยับได้ เอาดอกไม้มาให้ฝ่ายไม่เกิดอะไรเอาไปให้วัวก็ไม่เกิดอะไรผลแอปเปิลจากบนต้นไม้ก็ทำอะไรไม่เอะ เปิดรั้ว เปิดรั้วแล้วยังไงวะ มีวัว What มันต้องทำอะไรได้สิอ๋อคือไฟเนี่ยมันจะวิ่งชนวัวใช่ไหมดังนั้นเอาวัวเนี่ยไปอยู่หลังต้นไม้ อ่า สมแล้วจริงๆเลยที่เจ้าเนี่ยเป็นไฟเอากระทิงเหรอหมิวอยากได้นมสดจากเต้าอยู่ดีๆเธอจะมาจับนมฉันได้ยังไงฮะหมิวฉันไม่ยอมหรอกนะถ้าเธอไม่เล้าโลมฉันก่อนน่ะ วัวเนี่ยเหมือนว่าจะไม่พอใจใช่ไหมเราต้องเอาอาหารให้เขากินก่อนไม่กินเอาให้หมิวกินไม่กิน บีบเลยหรือเปล่า ขัดนมวัวหลับตาแล้วมันเคิมเหรอแล้วก็เอาอาหารไปให้กินก็ไม่กินทำอะไรอีกล่ะขัดนมอะ ก็คือจับที่นมเหมือนเดิมนั่นแหละส่วนอาหารเนี่ยไม่เกี่ยวเลยขอบคุณเจ้าวัวที่ไม่เตะหน้าหมิวไปซะก่อนหมิวได้ยินมาว่ามีกระรอกสีแดงหายากอยู่ในป่าจงหามันให้เจอนี่ไงเอาลูกนัดเนี่ยแหละมาล่อไม่ได้นี่ นี่ เอาไหนอะเอา เจอของยากแล้วไง ต้องสี่ตัวหรือเปล่า ไหนอะสีแดง งงจ้าเขย่า ไม่เกิดอะไรอะ อืมมีซ่อนอยู่หมิวได้เพื่อนรักตัวใหม่แหละมาทำน้ำมะนาวกันเถอะในฐานะที่ผมเป็นยอดเซียนแดกน้ำมะนาวเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเนี่ยทำน้ำมะนาวไม่เป็น เขย่า เอามะนาวมาต้มจริงดิ พอต้มแล้วมันจะได้น้ำมะนาวใช่ไหม ง่ายเวอร์หมิวจะต้องเตรียมดินเพื่อปลูกพืชแต่รถแท็กเตอร์ไม่ทำงานทำไมอย่างนั้นนะหมิวนี่แกไม่เติมน้ำมันเหรอหมิว นั่นนี่ อะไรวะ ด้วยความที่ผมเป็นอัจฉริยะเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนต้องตกใจ เป็นไงล่ะ เกมนี้มันคิดแบบคนปกติไม่ได้แล้วเนี่ยนี่ผมยังไม่ได้ใช้ตัวช่วยเลยนะเนี่ยถึงเวลาปศุสัตว์แล้วเดี๋ยวนะเหมือนว่ากองฟางฮะ ให้ม้ากินก่อน ม้าอิ่มผมว่าวิ่งไม่ได้อย่างนี้พลาดแน่เลย นั่นไงพุงมันโตเกินไงแต่ถ้าเกิดว่ากดวิ่งเลย วิ่งเลยก็ไม่ได้พยศให้เขากินแบบในระดับที่พอสมควร เมื่อกี้ผมไม่ได้จำดีว่ากี่ที สองหรือสามวะอ่ะสามก่อน สามที อ๋อ สี่ทีเหรอ นั่นนี่ อะไรวะหนึ่งทีอะ เดี๋ยวผมว่าไม่ใช่แล้วแต่ว่าผมจะไล่ไปให้ครบเลยสองที เขย่าเพื่อออกกำลังกายให้ม้า น่าจะใช่นะเขย่า รูปพุงที่ม้าไม่เกิดอะไรลองนึกซิว่ามีอะไรที่ทำได้เขย่าแล้วไม่เกิดอะไรกับหน้าจอกับหน้าจอไม่เกี่ยวข้อนี้แต่ลองกลับดูก็ได้เผื่อว่าพุงจะย้อยกลับ ขยายม้าขยายม้าไม่ได้ หน้านี้ มันโคตรจะสามัญสำนึกเลยอะทุกคนเวลาขี่ม้ามันก็ต้องจับเชือกใช่ไหมกองฟางเนี่ยไม่เกี่ยวไปเลยไม่ได้ งั้นให้กินจนอ้วนเลยมันจะได้ไม่พยศแล้วก็จับเชือกไป อืม ได้เวลาเก็บแครอทแล้ว เจ้ากระต่ายนี่เจ้าแอบกินแครอทฉันอย่างนั้นเหรอ เอ่อถอนถอนถอนมาหมดเลยสามอันแล้วก็เอ่อเอาพุ่มหญ้ามาปิดไม่ได้อะเอาทำไงดี พุ่มหญ้าตรงนี้มาปิดก็ไม่ใช่ก้อนหินเนี่ยขยับไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเอาแครอทมาใส่เลยไม่ใช่เลยเออ เอาแครอทใส่มือหมิวเลยก็ไม่ได้ตะกร้าก็ขยับไม่ได้ขยายไม่ได้ความหน้าจอกระต่ายจะได้ล่วง ไม่ใช่ โอ้ยขยับก้อนหินไม่ได้แต่ขยับรูได้เอารูไปไว้ใต้ก้อนหินโธ่ คือข้อนี้ผมหาคำตอบตั้งนานเจ้าแกอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่นอกฟาร์ม แกอยากรู้มากใช่ไหมแกก็ออกไปซิเหมือนว่าจะเอาเจ้าแกะออกไปนอกฟาร์มไม่ได้ รดน้ำ ฮะเอาแกะเนี่ยมาไว้ตรงนี้ก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วก็ใส่เมล็ดเข้าไปแล้วก็รดน้ำ แล้วทีนี้ต้นไม้ก็จะงอกอ่าหมิวดีใจที่ได้เห็นหิมะแต่ไก่ของเธอหายไป ไก่น่าจะ นี่ไงไก่น่าจะยังไม่หมดหรือเปล่าน่าจะมีอีกหลายตัวขยับต้นไม้เว้ยขยับ อ่าไก่สองตัวแล้ว เรียบร้อยเอาพวกหิมะ <laughs> บางทีลิ้นมันก็เปี้ยเนาะเอาพวกนี่แหละตักหิมะทิ้งหมิวอยากพักผ่อนดูทีวีเปิดลิ้นชักไม่ได้ไขควงก็ทำอะไรไม่ได้เอาไขควงไปทำตรงไหนเนี่ย ให้ทำอะไรอะข้อนี้ ไฟฟ้าสถิต พอได้ไฟฟ้าสถิตแล้วใช่ไหมก็เอาหวีเนี่ยไปที่ power storage มาฉลองวันเกิดของหมิวด้วยเค้กแอปเปิลกันเถอะมันจะต้องใช้นมใช้ไข่ แป้งสาลีใส่ไว้ก่อนเสร็จแล้วน้ำ นี่ไงน้ำนม อ่าเสร็จแล้วเอาไข่จะเอาไข่อะครับขอไข่หน่อย อ่าแอปเปิลเขย่า แล้วก็ใส่แอปเปิลเข้าไป ว้าสุขสันต์วันเกิดนะหมิวทำงานมาหนักแล้วเธอต้องฉลองบ้างมีใครคิดว่าข้อไหนเนี่ยที่มันหลุดสามัญสำนึกอะไรไปบ้างหรือว่าชอบคำถามข้อไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะทุกคนสุดท้ายแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ